สวัสดีครับ คุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับเฮียก๊วง ส.สุวรรณครับ มาท่ามกลางสายฝน วันนี้อากาศดีมากฝนตกทั้งวันเลยครับ เราไปหารถ สวยๆมาให้ลูกค้าอีกคันหนึ่งแล้วครับ วันนี้มีรถ ใหม่เข้ามานะครับ เป็น ISUZU Super Titanium ครับ เป็นรถปี 2010 นะครับ เป็นตัวสูง Hi-Lander Super Platinum นะครับ ไม่ใช่ Super Titanium Super Platinum นะครับ สวยๆ เป็นรถสีเทานะครับ หรือสีบรอนซ์เงิน เดี๋ยวดูห้องเครื่องเลยนะครับ เป็นรถตัวสูงนะครับ สวยมากแสนกว่าบาทคันนี้ ได้เบรก ABS ด้วยนะครับ เดิมๆ สวยๆ เลยครับ เดี๋ยวดูฝากระโปรงนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆหน้าตาเดิมครับ ครับ รอยบากรอยเว้าเดิมเลยครับ รอยเส้นนะครับ ของเดิมหมดเลยครับ สวยมาก สติกเกอร์กับโรงงานนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คเดิมหมดเลยครับ สวยๆ สติกเกอร์ เพจอยู่นี่นะครับ นี่เพจก็เดิมๆนะครับ เพจของ ISUZU ครับ สวยมาก ได้เบรก ABS นะครับ ตัวนี้เป็น ซุปเปอร์แพลตินัมนะครับ เครื่องยนต์ 2005 เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ รถสวยๆครับ เครื่องยนต์ 2005 ตัวสูง Hi-Lander สวยมาก เดิมเลย รถที่นี่เดี๋ยวให้แบตใหม่ทุกคันนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี ไม่ต้องกลัวแบต ไม่มีไอไม่มีควันเลยนะครับ ไม่มีน้ำมันเครื่องกระเด็น สวยๆเดิมๆครับซุ้มซอกเดิมหมดทุกชิ้นเลยนะครับ รถปีเก่าแต่ได้ความเดิมนะครับคันนี้ แสนกว่าบาทคันนี้ มาก รถสวยๆครับ ซุปเปอร์แพลตินัมนะครับตัวนี้ สวยๆเลยครับ ครับตาก็เดิมนะครับ ของเดิมหมดเลยครับ สวยๆซุ้มซอกเดิมนะครับ ภายในเดิมหมดเลยครับ เราให้แบตใหม่ถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับ ทุกอย่างสวยมากเลยครับรถคันนี้ เราไปหาสรรหาแต่รถสวยๆนะครับ ช่วงนี้ หน้าฝนเอาไปใช้นะครับ คุ้มมากแสนกว่าบาท รุ่นนี้เป็นรุ่นยอดนิยมนะครับ ตาแหลม แอร์กลม ตัวสุดท้ายก่อนเป็น All New นะครับ ตัวนี้ แสนกว่าบาทครับ ไม่แพง ขายถูกๆครับ สวยมากครับคันนี้ได้สปอตไลท์แล้วครับทะเบียนขอนแก่นนะครับ สวยจริงๆเลยครับ เป็นไฟลูกแก้วนะครับ สวยมากคันนี้ เดิมๆเลยครับ เป็นแม็กขอบ16นะครับ245 70ขอบ16แม็กเดิมโรงงานนะครับซุ้มซอกสวยมากนี่ เดิมๆเลยครับนี่ รถวิ่งแต่ทางลาดยางนะครับไม่ค่อยได้วิ่งถนนแดง ซุ้มสวยมากเลยครับ รถเดิมมาก บันไดเดิมอะไรเดิมหมดเลยครับ ของเดิมครับ เดี๋ยวดูภายในนะครับ ตัวนี้เป็น Hi-Lander นะครับ ไมล์วิ่งอยู่200,000ครับไมล์แท้200,000 203,000นะครับไมล์ถือว่าวิ่งไม่เยอะนะครับ รถปี 2010 นะครับคันนี้ หรือปี 2553 ครับ ซุปเปอร์แพลทินัม ครับ ครับเปิด cab ครับ cab กว้างใหญ่ครับ ขึ้นลงสะดวกสบาย สวยมาก เดิมๆเลยครับ ตัวนี้เราเพิ่มจอให้แล้วนะครับ เราใส่จอมาให้แล้วนะครับ ดูหนังฟังเพลง ครับ ของเดิมมันเป็นวิทยุนะครับ เป็นซีดีธรรมดา เราอัปเกรดให้เป็นจอแล้วนะครับ สวยจริงๆครับคันนี้ เดิมๆเดี๋ยวดูเม็ดอาร์คนะครับ เม็ดอาร์คจากขวาครับ สวยมาก เม็ดอาร์คเรียงสวยมากเลยครับเป็นแถวเลยครับ เดิมทุกชิ้นเลยครับนี่ ครับ สวยๆเดิมๆเลยครับ เป็นตัวรถสีเทานะครับ หรือว่าสีบรอนเงิน ภายในเราหุ้มเบาะให้สีดำแล้วนะครับ สวยมาก เดิมมากครับคันนี้ ดับเครื่องก่อน
ไม่ได้ดูหนัง
ครับเป็นไม้กวาดแล้วนะครับคันนี้ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ไม้กวาดนะครับ ครับ สวยมากเดิมๆบันไดก็เดิม ตัวนี้กันรอยนะครับเราติดเพิ่มเติมมาให้ ครับ สวยจริงๆครับคันนี้ กุญแจรีโมทนะครับคันนี้5เกียร์นะครับคันนี้5เกียร์เดินหน้ารวมเกียร์ถอยเป็น6เกียร์ ครับ เม็ดอาร์คเดิมๆครับซุ้มซอกเดิม ของเดิมๆนะครับ แม็กไลเนอร์ก็สวยมากครับ เป็นยางขอบ16นะครับ245 ขอบ16แม็กก็แม็กเดิมโรงงานนะครับ สวยมากคันนี้ สวยๆเดิมๆ เป็นยาง 245/70 ขอบ 16 นะครับคันนี้ ยางอะไหล่มีให้พร้อมคัสซีสวยเดิมๆสีดำคือมือไม่มีสนิมนะครับคันนี้ ซูมดูแม็กไลเนอร์ครับแม็กไลเนอร์ก็สวยมากไม่มีรอยทุกของเลยนะครับ เงาแวบ รถเดิมๆเลยนะครับคันนี้ กันชนท้ายเรามีให้ครบครับ เป็นรถตัวสูงนะครับคันนี้ 2.5 DGI High Tech ครับคันนี้ ซุปเปอร์ แพลทินัม ครับ ซุปเปอร์แพลทินัมจากโรงงานเลยนะครับ ตัวรถสีบรอนเงินนะครับ สวยๆเดิมๆครับคันนี้ เดี๋ยวดูในฝาท้ายนะครับนี่ไม่มีสนิมเลยนะครับ ไม่มีน้ำท่วมของเดิมหมดครับ เป็น รถสีเทานะครับคันนี้หรือสีบรอนเงิน ยางอะไหล่มีครบ รถ standard นะครับเดิมๆเลย ยกสูงโรงงานนะครับ สวยจริงๆครับคันนี้ใครได้ไปถือว่าคุ้มแสนกว่าบาท ไม่แพง ขึ้นเหนือล่องใต้ได้สบาย ช่วงนี้น้ำท่วมตัวสูงนี่ขับลุยน้ำได้สบายเลยครับคัสซีสวยมาก เดิมๆบันไดข้างมีพร้อมครับมาจากโรงงาน รถสวยๆเดิมๆเลยครับ 245/70 ขอบ 16 นะครับยางแม็กเดิมโรงงานยางดี4เส้นนะครับคันนี้ ใครได้ไปถือว่าคุ้มมาก ดูภายในนะครับภายในก็สวยๆเดิมๆครับ สะอาดสะอ้าน ครับ เบาะข้างในก็สวยนะครับสะอาดสะอ้าน สวยๆเดิมๆ เราหาแต่รถสวยๆเข้ามานะครับช่วงนี้ ที่เราหายไปเราไม่ได้หายไปไหนนะครับเราหายไปหารถสวยๆมาให้ลูกค้านะครับ สวยจริงๆครับคันนี้ซุปเปอร์แพลทินัมเดี๋ยวดูเม็ดอาร์คนะครับ ประตูฝั่งซ้าย เดิมมาก เรียงเป็นแถวเลย รอยเว้ารอยบาดของเดิมหมดเลยครับ เม็ดอาร์คลึกๆเลยครับ มาจากโรงงานเลยครับนี่ สวยจริงๆครับ สวยไม่มีที่ติครับคันนี้ เพราะเดิมทั้งคันครับคันนี้ ISUZU ซุปเปอร์แพลทินัม Hi-Lander ตัวสูง ยกสูงโรงงาน ครับ ไฟเลี้ยวออกหูนะครับไฟเลี้ยวยาว กระจกมองข้างพับได้นะครับสวยมากเดี๋ยวดูซุ้มแถบซ้ายนะครับล้อหน้า สวยๆเลยครับนี่ ครับเดิมๆเลยครับ รถวิ่งแต่ถนนลาดยางนะครับ รถสายวิ่งแต่ในเมือง ไม่มีดินแดงเลยนะครับคันนี้ เจ้าของเก่าใช้รักษามาก เน้นจอดไม่ค่อยเน้นใช้ครับวันนี้ <laughs> เจ้าของเก่าดูแลดี ล้างประจำครับ เลยไม่มีดินแดงเลยครับ ซุ้มซอกเสาเดิมนะครับ สวยจริงๆครับคันนี้ สวยมากๆครับตัวรถสีเทานะครับหรือสีบรอนเงิน ครับ ฟิล์มเฟิร์มติดให้หมดสวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวมาสรุปราคาเลยนะครับ คันนี้เป็น ISUZU ซุปเปอร์แพลทินัม Hi-Lander ตัวสูงนะครับรถปี 2010 ตัวสีเทานะครับหรือสีบรอนเงิน เราขายอยู่ที่ 198,000 บาท ขายถูกมากครับไม่ถึง 200,000 นะครับคันนี้ ย้ำนะครับ 198,000 บาท 198,000 บาทเราถ่ายน้ำมันเครื่องให้ตั้งศูนย์ส่งล้อให้ ให้แบตใหม่ขัดสีเคลือบเงาให้ เปลี่ยนที่ปัดน้ำฝนให้โอนให้เรียบร้อยนะครับคุณลูกค้า ถ้าลูกค้าอยากได้เพิ่มเติมก็โทรแจ้งเราได้เลยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็เข้ามาดูรถและทดลองขับรถตัวจริงได้ที่ส.สุวรรณแหล่งรถขอนแก่นนะครับ เต็นท์เราอยู่ถนนมะลิวัลย์หรือถนนเฉลิมพระเกียรตินะครับ ห่างจากเซ็นทรัลมา10 กม.ครับ ตรงข้ามหมู่บ้านมันธนาครับหาไม่ยาก หรือว่าถ้ามาไม่ถูกปักหมุดมาได้เลยนะครับ ที่ส.สุวรรณแหล่งรถ Google จะพามาถึงที่เลยครับพบกับเฮียก๊วงได้เลยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ ลองมาขับได้นะครับ เราแก้ไขยินดีให้ทุกอย่างครับลูกค้าอยากได้แบบไหนบอกเรา โทรมาครับที่เบอร์โทร 081-592-5780 เบอร์เฮียก๊วงนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยครับเยอะๆเลยครับ หรือไม่อยากได้ตัวสูงตัวเตี้ยเราก็มีนะครับ ถ้าท่าน ลูกค้าท่านใดสนใจก็เรียนเชิญมาดูได้เลยนะครับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับขอบคุณครับ